สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอลัมนิสต์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันจันทร์ ที่ 5 พฤษภาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังเข้มข้นน่าติดตามเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลีกเอเชียซูเปอร์ลีกจีนนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเดย์ไนท์ระหว่างคริสตัล พาเลซเปิดบ้านพบฟอเรสต์คู่นี้ถ้าพิจารณาจากแรงจูงใจความมุ่งมั่นอาจจะเป็นทีมเยือนฟอเรสต์ที่รุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าป่าภายใต้การคุมทีมของกุนซือนูโน่เอสปริโตตอนนี้อยู่ช่วงขาลงนะครับนักเตะเสียความมั่นใจนะครับเกมรับไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนเดิมและเกมรุกก็ค่อนข้างฝืดนะครับยิ่งวันนี้พวกเขาจะช่วยใช้งานคัลลัมฮัสสันโอดอยปีกตัวเก่งที่บาดเจ็บตัวนี้ครับผมว่าประสิทธิภาพตกลงไปเยอะมากนะครับและที่มีอยู่อย่างแอนโทนีอีรังกาคริสวูดและมอร์แกนกิฟไว้ฟอร์มการเล่นตอนนี้ก็อยู่ช่วงขาลงนะครับเรียกว่าปัญหาเต็มไปเยอะมากวันนี้มาเยือนคริสตัล พาเลซซึ่งสถานการณ์อาจจะลอยตัวนะครับแต่มองอีกแง่ก็คือเล่นแบบไม่กดดันนะครับมีความคึกคักนะครับหลังจากที่ผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอล FA ครับวันนี้เชื่อว่ากุนซือโอลิเวอร์กาสเนอร์จะส่งชุดใหญ่นะครับเนื่องจากเล่นต่อหน้าแฟนบอลสามประสานแนวรุกตัวเก่งอย่างอิสไปราชาซาชองฟิลิปมาเตต้าและเอเบเรชีเอเซ่ต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับแม้โจทย์คู่นี้จะเปิดมาให้พาเรตไปข่มบางๆนะครับแต่ดูแล้วเล่นต่อหน้าแฟนบอลแท็กติกลงตัวมากกว่าสามประสานกองหน้าใช้โอกาสไม่เปิดนะครับสุดท้ายเชื่อว่าพาเรตครับจะไม่แพ้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์คริสตัล พาเลซนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกจีนนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างเฉิงตูหลงเชิงเปิดบ้านพบกับเจ๋อเจียงปัจจุบันเฉิงตูหลงเชิงพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับและการที่เกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวมาได้ทำให้ยิ่งมั่นใจนะครับและตอนนี้ขึ้นไปรั้งจ่าฝูงวันนี้กุนซือโซชองวอนจะจัดทัพยึดชุดเดิมต่อไปแนวรุกตัวเก่งอย่างเหวยซื่อห่าวเฟริเป้ และโรมูโรพร้อมลงล่าตาข่ายนะครับรับมือกับทางเจ๋อเจียงซึ่งอาจจะมีจุดเด่นในแง่ของเกมรุกการเข้าทำที่หลากหลายอันตรายนะครับแต่ปัญหาของเจ๋อเจียงก็คือเกมรับที่ยังเปราะเสียประตูง่ายนะครับแล้วก็ยับออกนอกรังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ภายใต้ลูกเกมที่เปิดแรกกันผมมองว่ายามนี้เฉิงตูหลงเชิญจะสามารถเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์เฉิงตูหลงเชิงนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกยุโรปและเอเชียนะครับเชียร์คริสตัล พาเลซและเฉิงตูหลงเชิงขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ